ก่อนที่จะมาถึงสครนะตั้งแต่ที่รับราชการเป็นพยาบาลนะพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลฉะเชิงเทราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนาะเราเริ่มรับราชการคือหนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนย้ายมาที่สครก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะ ก็อยู่สครก็ประมาณเอ่อสาม สามสิบกว่าปี สามสิบเจ็ด ปีเนาะที่สามสิบกว่าปีที่อยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็เริ่มทำงานเนี่ยก็ผ่าน ได้มารู้จักเจอท่านผู้อำนวยการ หลายๆยุคถัดมาตั้งแต่เริ่มรับราชการที่นี่นะคะจนจะถึงวันเกษียณอายุตั้งแต่ท่านผอ.สำเริงท่านผอ.วิชัยท่านผอ.อภิชาติท่านผอ.ปราโมทท่านผอ.สมัยและผอ.หันษาและสุดท้ายก็คือท่านผอ.สาวนีค่ะ แล้วก็พอเราเริ่มทำงานเนาะเราก็มาถึงสครก็อยู่ที่กลุ่มงานพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพและก็การฝึกอบรมนะพออยู่ที่กลุ่มงานนั้นหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตก็เข้าไปสู่งานทางด้านวิชาการในเรื่องของโรคก็อยู่ในงานโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนาะ แล้วก็งานที่รับผิดชอบก็คือเป็นงานด้าน การป้องกัน นะคะเรื่องของ prevention เรื่องของงานเอดส์พี่ก็กลุ่มเป้าหมายก็คือในกลุ่มของเยาวชนที่ได้ทำเนาะพอเสร็จจากงานเอดส์ก็ได้มีประสบการณ์ในการทำงานชายแดนนะเพราะพื้นที่ของสครเราก็จะเป็นพื้นที่ติดชายแดนก็มีโอกาสทำงานร่วมกับทาง คุณหมออุดมศักดิ์นะก็ทำอยู่ สองสาม ปีแล้วก็ได้ทำงานวิจัยเป็นเป็นเป็นโครงร่างวิจัยร่มใหญ่ของสครนะทำในงานวิจัยในพื้นที่ชายแดนของจันทบุรีและตราดเนาะพอทำงานชายแดนเสร็จงานอีกที่สำคัญอีกงานก็คืองานเกี่ยวกับชุมชนเรื่องของเครือข่ายชุมชนเนาะเรื่องของให้ ชุมชนหรือชาวบ้านเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์ปัญหาด้วยชุมชนเองแก้ไขปัญหาด้วยชุมชนเองนะก็ทำที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะนี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอีกเรื่องหนึ่งในการทำงานกับชุมชนในการค้นหาปัญหาในการที่จะแก้ไขปัญหาสุขภาพเพื่อของชุมชนเองและงานหลังจากที่อยู่ตรงนั้นก็จะมาเป็น งานกลุ่มแผนงานและประเมินผลก็ได้มีโอกาสเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นครั้งแรกเนาะเป็นหัวหน้ากลุ่มแผนงานและประเมินผล จากที่ทำงานมาเนี่ยยังไม่เคยทำงานกลุ่มแผนเนาะก็ได้เป็นประสบการณ์ใหม่ที่จะต้องเรียนรู้ตรงนี้ใช้ใช้เวลาพอสมควรทีเดียวนะคะที่จะต้องปรับตัวเรื่องของงานแผนงานซึ่งพี่โชคดีอย่างหนึ่งว่าทีมงานที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไปเก่งนะคะและพอสุดท้าย ตำแหน่งสุดท้ายที่นั่นก็คือเป็นรองผู้อำนวยการเนาะตอนนี้ไม่ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วแต่พอเป็นรองผู้อำนวยการก็ต้องกำกับกลุ่มงานเนาะที่ที่รับผิดชอบกลุ่มงานล่าสุดที่กำกับคือกำกับกลุ่มมาหลายกลุ่มแต่ล่าสุดก็คือกลุ่มโรคติดต่อแล้วก็ดูดูแลกำกับการการทำงานของหัวหน้าสตมทั้งห้าแห่งซึ่งจริงๆหัวหน้าสตมแต่ละแห่งก็มีศักยภาพในการทำงานอยู่แล้วเราก็คือเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยให้ข้อเสนอแนะหรือช่วยที่สำคัญคือช่วยเขาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนะคะ เรื่องของการทำงานเนาะอย่างบอกว่าชีวิตตั้งแต่เรารับราชการเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเป็นพยาบาลจนมาเป็นนักวิชาการต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลาต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราเข้ามาในชีวิตเนาะและที่สำคัญเนี่ยงานที่เข้ามามันมีอะไรที่แปลกใหม่นะก็มีการปรับตัวตลอดเวลาตั้งแต่ทำงานกลุ่มโรคแล้วก็มาทำพอมาทำงานแผนเนาะทำงานแผนทำงานยุทธศาสตร์ ต่างๆเนี่ยทำวิสัยทัศน์ทำภาพรวมพันธกิจขององค์กรก็ทำให้เราต้องมาปรับตัวแล้วก็ได้มองอะไรได้กว้างขึ้นทั้งองค์กรนะอันนั้นเป็นสิ่งที่เราปรับตัวและหลักที่สำคัญที่พี่ยึดก็คือเวลาทำงานกับทีมงานนะกับลูกน้องก่อนเราก็ต้อง ดูแลด้านจิตใจเขารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะดูแลน้องไม่ว่าจะเรื่องของงานและเรื่องของส่วนตัวนะเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของสุขภาพพี่ก็ให้ความสำคัญในส่วนนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะพอเราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราก็ต้องรับฟังเปิดใจรับฟังปัญหาของน้องแล้วก็ช่วยเขาแก้ปัญหาและที่สำคัญก็คือให้กำลังใจเขาในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาให้เหมาะสม นะคะในการทำงานเนี่ยนอกจากเราทำงานแล้วเราจะต้องทำให้ work life balance เนาะทั้งทั้งบ้าน นะครอบครัวแล้วก็ทีมงานในที่ทำงานกับภาระงานที่เรารับเอ่อไม่ใช่เป็นภารกิจที่เรารับผิดชอบนะก็ต้องให้มันมีความ balance กันงานก็ต้องเสร็จให้ทันเวลาตามที่ทางผู้บริหารมอบหมายเนาะและที่สำคัญที่พอเข้ามาสู่ยุคปลายๆของการรับราชการเนาะก็เห็นว่ามีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเชนอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะการนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำงาน ค่ะสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคือเราทำประสบการณ์จากการทำงานเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของงานพื้นที่ชายแดนงานของเยาวชนเนาะทำงานเอดส์ในเยาวชนเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีว่าเราได้ทำงานกับเด็กในวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นลูกของเราแล้วก็เด็กที่เป็นกำลังสำคัญของของประเทศเนาะเราได้ มีการใช้ทักษะชีวิตนะกับนะมีการเรียนรู้แล้วก็สอนแนะนำเด็กๆในวัยรุ่นเกี่ยวกับเรื่องทักษะชีวิตในการป้องกันปัญหาเอดส์จะมีเรื่องของการเรื่องของเซ็กเรื่องของเพศศึกษาเรื่องของเพศสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยรักในวัยเรียนเนี่ยเราก็ได้รับ โครงการจากกรมควบคุมโรคนะว่า ทำส่งเงินให้เราเนี่ยงบประมาณสามล้านบาทต่อปีเนาะให้ทำโครงการเนี้ย โครงการนี้ทางสำนักงานนะโดยคุณหมออุดมศักดิ์ก็ตั้งกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มที่ทำเฉพาะกิจทำนี้เรียกว่ากลุ่ม Task Force โดยคุณหมอเนี่ยมอบหมายให้พี่เป็นผู้รับผิดชอบหลัก พี่ไม่ได้ทำงานคนเดียวค่ะพี่ทำงานกับน้องๆที่เป็นเครือข่ายกันในหน่วยงานและที่สำคัญความภาคภูมิใจของพี่ตรงนี้การทำงานกับเยาวชนเนี่ยเราก็ยังทำงานกับทางสถานศึกษาทางโรงเรียนทางกลุ่มผู้ปกครองกลุ่ม เอ็น จี โอ และที่สำคัญคือกลุ่มเยาวชนซึ่งเขามีศักยภาพเนี่ยตรงนี้เป็นเครือข่ายที่สำคัญแล้วก็งบประมาณสามล้านบาทในหนึ่งปีที่เราได้มาเนี่ย ถือว่าตอนนั้นเป็นก้อนที่ใหญ่มากเราจะทำยังไงกับกับงบประมาณในก้อนนี้จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงเนาะเราก็ได้ทำ ทำตรงนี้ผ่านพ้นมาหนึ่งปีแต่การวัด Impact ที่เกิดขึ้นในเรื่องของเยาวชนอาจจะ ใช้ระยะเวลาสักนิดนึงเนาะแต่ตรงนี้เราก็สามารถจะผลักดันให้สถานศึกษา เข้าไปรับช่วงต่อแล้วก็ดำเนินการตรงนั้นต่อเนื่องไป คือพอพี่ทำงานที่นี่มานะช่วงระยะเวลานานพอสมควรเนาะก็ได้ใจจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชานะกิจกรรมที่เราทำเนี่ยจนทำให้ผู้บริหารมองแล้วก็ได้เราได้รับคัดเลือกเป็นคน เป็นบุคลากรดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมของสำนักงานนะคะทำให้เรารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำและเราก็จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ ไปใช้ในชีวิตของตัวเองส่วนตัวในการดำรงชีวิต ตั้งแต่ที่ผ่านมาและในอนาคตและที่สำคัญเนี่ยเราก็อยากจะบอกน้องๆว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาเราโดยตลอดเนาะทำแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอในการที่เราทำงาน กับเพื่อนร่วมงานกับบุคคลทั่วไปเนี่ยเราต้องมีจิตใจที่ดีงามมีคุณธรรมแล้วก็มีความซื่อสัตย์และที่สำคัญต้องมีความจริงใจให้กับทุกคนนะคะที่เราร่วมงานด้วยค่ะ เพิ่มเติมเรื่องของการช่วยเหลือสังคมเนาะพี่ก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนเนาะ ครูสมาธิหลักสูตรหกเดือนของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนะหลักสูตรหกเดือนเนี่ยก็เป็นหลักสูตรของครูสมาธิพี่ได้เรียนรู้แล้วก็มาปรับใช้ในชีวิตของตัวเราเนาะหลังจากนั้นเราก็ได้มาแนะนำคนอื่นนะคะโดยนำหลักสูตรของหลวงพ่อล่ะพี่ก็เป็นคนครูสอนสมาธินะให้กับสถาบันพลังจิตานุภาพนะสาขาที่ชลบุรีนะคะเป็นช่วงๆตามในช่วงวันหยุดนะก็ได้ถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับจากพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยเป็นด้านทางการทำสมาธิการเป็นคนดีนะในสังคมอย่างไรบ้างก็ถ่ายทอดให้กับ ประชาชนที่เขาสนใจทางด้านนี้แล้วก็มีการเดินจงกรมนั่งสมาธิมีภาคปฏิบัติด้วยค่ะทำให้ตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่มันต่อเติมนะในสิ่งดีงามในจิตใจของเรามากขึ้นนะคะ พอเราเป็นผู้บริหารเนอะที่สำคัญเนี่ยการเป็นผู้นำนะการเป็นผู้นำเนี่ยเราจะต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นต้นแบบ นะการที่เราเป็นผู้นำการที่เราจะทำงานในองค์กรเนี่ยเราจะต้อง มีความพร้อมมีความกระตือรือร้นแล้วก็ต้องใฝ่หาความรู้ตลอดเวลาและที่สำคัญพอเรามีองค์ความรู้และ ที่สำคัญเนี่ยการประสานงานกับคนที่เราเกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับผู้บริหารตั้งแต่ส่วนกลางของกรมนะคะของเขตหรือท่านผู้ตรวจราชการท่านสาธารณสุขนิเทศท่านนายแพทย์สสจสชวแล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานต่างๆที่อยู่ในสสจเนี่ยเราต้องประสานเพื่อที่จะ นำพาน้องๆทีมงานของเราเนี่ยทำงานร่วมกับเขาและให้เห็นว่าเราเป็นการสนับสนุนในเชิงวิชาการไม่ได้ไปเป็นคนที่จะต้องไปให้เขาทำนู่นทำนี่ไม่ใช่ก็คือเป็นสนับสนุนทางวิชาการที่จะขับเคลื่อนงานขององค์กรเนาะจนมาถึงช่วงตรงนี้ใกล้ๆจะเกษียณก็มีเรื่องโควิดเข้ามาเราก็ได้มีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินการในฐานะผู้บริหารลงไปช่วยเหลือนะคะสนับสนุนจังหวัดแล้วก็พื้นที่ในการที่จะสร้างเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคตามสถานการณ์ต่างๆค่ะการที่ได้เข้าร่วมประชุมนะคะโดยตำแหน่งนี้เป็นผู้อำนวยการของเรานะเป็นคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทุกจังหวัดในเขตเราเนาะผอ.ก็มอบหมายพี่คิดไปร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแต่ละจังหวัดเราก็จะ เสนอแนะในสิ่งที่เป็นนโยบายใหม่ๆของกรมควบคุมโรคนะคะที่ผ่านมาในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นในแต่ละปีนะว่าตอนนี้ความก้าวหน้าของพรบโรคติดต่อมีอะไรบ้างมีโรคอะไรที่สำคัญที่จะต้องเน้นย้ำล่าสุดก็คือเป็นวัณโรคนะคะดื้อยาหลายขนานเป็นโรคติดต่อที่อันตรายซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อต้องทราบและล่าสุดในเรื่องของการ ติดเชื้อไวรัสเรื่องโควิดนะก็ เราก็ต้องไปเป็นตัวแทนของผู้อำนวยการนะคะในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วก็นำเสนอ มาตรการต่างๆการตามตามที่กรมควบคุมโรคกำหนดว่าจะต้องควบคุมดูแลนะคะในการควบคุมโรคในพื้นที่อย่างไรมีมาตรการที่สำคัญสำคัญอย่างไรบ้างก็ต้องไปนำเสนอในเวทีให้กับทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นประธานแล้วก็เครือข่ายที่เข้าร่วมประชุมเป็นคณะกรรมการได้ทราบแล้วก็มีการติดตามประเมินว่าได้ทำตามมาตรการต่างๆนั้นไหมและบางจังหวัดก็จะมีปัญหาเรื่องของพื้นที่ชายแดนก็จะมีกลุ่มเคลื่อนย้ายเข้ามาเนี่ยก็เกิดปัญหาตรงนี้อาจจะมีทำให้เราก็ต้องเน้นย้ำในในในคณะกรรมการโรคติดต่อทั้งจังหวัดตราดแล้วก็จังหวัดสระแก้วว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการที่จะเฝ้าระวังในเรื่องของโควิด ข้อคิดที่จะฝากกับน้องๆนะคะ หลังจากที่พี่รับราชการมาถึง สามสิบแปด ปีเนาะ สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีเนี่ยก็อยากจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานของเราเนาะมันก็ มีอะไรที่เราเข้ามาหลายอย่างนะคะ แต่ละเรื่องเนี่ยเราต้องเจอผู้คนหลากหลาย ฉะนั้นในการทำงานเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยเราอยากว่าจะทำงานยังไงเนี่ยต้องชนะใจคนที่เราร่วมงานด้วย การที่จะชนะใจเขาเนี่ยเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ แล้วก็ เวลาทำงานเนี่ยก็ต้องมีความจริงใจแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการให้อภัยกัน คำพูดที่อยากจะฝากน้องๆนะคะว่าการทำงานเนี่ยเราจะต้องมีคำว่าขอบคุณ ขอโทษ ไม่เป็นไรนะคะ มีอะไรให้เราช่วยไหมนะคะ ถ้าเราใช้คำต่างๆเหล่านี้ ซึ่งพี่คิดก็ใช้ประสบการณ์จากตรงนี้นะ ก็ใช้มากับพี่ๆแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากอย่างดีนะคะ ถ้าเรามีคำที่ดีๆเนี่ย การทำงานร่วมกันก็จะ งานก็จะประสบความสำเร็จนะคะ และที่สำคัญเนี่ยการทำงานร่วมกันเนี่ยอยากจะฝากว่าอย่ามองถึงเห็นแก่พวกพ้องนะคะ จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานไม่สนุก เพราะฉะนั้นก็ฝากว่าตรงนี้ทำอย่างไรที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยก้าวไปสู่ ข้างหน้าเป็นที่ยอมรับของเครือข่ายในพื้นที่แล้วก็ระดับนานาชาติด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คงอยากจะฝากถึงน้องๆว่าเราทำงานร่วมกันเนาะแล้วก็ถึงพี่เกษียณจากไปแล้วเนี่ยขอแค่คิดถึงบ้างก็ดีใจแล้วค่ะ